สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูบีจะพาเด็กๆมาเรียนหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้หน่วยวันชาติไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวง รัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ได้ให้ปรัชญาไว้ เป็นยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือความพอประมาณ ข้อที่สอง ความมีเหตุผล และข้อที่สาม คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี สามข้อนี้ก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เรารู้จักการใช้ชีวิตค่ะ ความพอประมาณล่ะ สำหรับเด็กๆทำได้อย่างไรบ้าง ก็คือหนึ่งเราจะไม่ฟุ่มฟุ่มเฟือย สิ่งของที่เรามีแล้วเช่นตุ๊กตา ของเล่นต่างๆ เราก็สามารถช่วยคุณแม่ประหยัดได้ โดยที่ไม่ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก ความพอประมาณ ทำงานด้วยอาชีพสุจริต ไม่เป็นขโมย ลักเล็กขโมยน้อย หรืออะไรก็ตามที่ ไปเบียดเบียนผู้อื่น พวกนี้ นอกจากไม่ใช่อาชีพที่สุจริตแล้ว ยังทำให้ติดคุกด้วย ทำให้ ชีวิตเราไม่มีความเจริญก้าวหน้า ความมีเหตุผลค่ะเด็กๆ เราต้องรู้จักคิดไตร่ตรองให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะ ทำอะไร เช่น ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย เราต้องรู้จัก ประหยัดและอดออมด้วย เด็กๆก็สามารถทำได้โดยที่ยังไงคะ เหลือเงินจาก สมมติว่ามาโรงเรียน เหลือเงินมา จากที่โรงเรียนก็เอากลับไปหยอดกระปุกที่บ้าน เราจะได้มีเงินเก็บมีเงินสะสม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีการวางแผนค่ะเด็กๆ เราต้องรู้จักวางแผนว่าเราจะ อย่างเช่นการใช้เงินเราจะวางแผนยังไง ให้เรากินอิ่ม มีเงินเหลือ มีเงินเก็บในยามที่จำเป็น เวลาไม่สบาย ก็จะมีเงินไปซื้อยาได้ หรือว่าไปหาคุณหมอนะคะ สอง มีเงินไว้สำหรับเรียนในอนาคตของเรา เผื่อใครอยากเรียนขึ้นไปในชั้นสูงๆ เราก็มีเงินพอที่สำหรับที่จะเรียนในชั้นสูงๆได้ เราก็ต้องเริ่มจากการวางแผนที่ดี มีเงินซื้ออาหารเยอะแยะมากมายเลย มีเงินซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักวางแผน เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่าย เราก็จะเดือดร้อนในเวลาที่ไม่มีเงินนะคะ อ่าและเศรษฐกิจพอเพียงล่ะ เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่ ก็คือการแบ่งสัดส่วน ได้แก่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัยในการสร้างบ้าน เลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆ เลี้ยงสัตว์ไก่อะไรแบบนี้ค่ะ เป็ดไก่ หมู อะไรอย่างนี้ การทำนา ประเทศไทยของเรามีอาชีพทำนา การนำเกษตรทฤษฎีใหม่มา ก็คือเพื่อสอนคนไทยของเราว่าต้องรู้จักการแบ่งสัดส่วนเพื่อที่จะให้พื้นที่ของเราใช้ประโยชน์ได้สูงสุด มีแหล่งน้ำ การที่เรามีแหล่งน้ำเอง เราก็ต้องไม่ต้องอาศัยแหล่งน้ำของผู้อื่น เราสามารถทำเกษตรได้ทั้งปี และสามารถเลี้ยงปลาหมุนเวียนได้อีกด้วยการทำสวนนอกจากทำนาแล้วเรายังสามารถทำสวนได้ เช่นการปลูกผักปลูกผลไม้เป็นต้นนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงล่ะต้องทำอย่างไร ใช้สิ่งของน้ำและไฟอย่างประหยัด น้ำเวลาเราไม่ใช้แล้วเราต้องปิดก๊อกให้สนิท เราจะไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ เพราะว่าเป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน ไฟก็เช่นกันเด็กๆ ถ้าไม่ใช้ห้องนั้นแล้วหรือไฟที่เปิดอยู่เราไม่อยู่แล้ว เราก็ต้องปิดไฟ การประหยัดอดออมเราต้องรู้จักออมเงินเพื่ออนาคตของเราด้วย อ่า แล้วทำอะไรได้อีก เราต้องรับประทานอาหารและนมให้หมดไม่เหลือทิ้งเลย ข้าวหรืออาหารต่างๆที่ซื้อมาหรือทำเองที่บ้าน เราต้องเห็นคุณค่าของเขา ถ้าเราไปทิ้งขว้าง ก็จะเสียดายเนาะเด็กๆ การแต่งตัวด้วยตัวเองนี่เริ่มจากง่ายๆ เด็กๆคนไหนเริ่มแต่งตัวด้วยตัวเองบ้าง ใครๆอยู่อสามแล้วยังให้คุณพ่อคุณแม่แต่งตัวให้ไม่ได้แล้วนะ ต้องหัดแต่งตัวด้วยตัวเองนะคะ การเก็บของเล่นล่ะ เราเล่นแล้วเราก็ต้องรู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ ไม่ไปเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ วางเกลื่อนกลาดอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะลูก การเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง เมื่อไปซื้อของหรืออะไรอย่างนี้ เราต้องรู้จักต่อคิว เอาไปเซเว่นง่ายๆ เราอยากจะจ่ายเงินและเราก็ต้องรู้จักเข้าแถว เพื่อที่จะเขาเรียกว่าการเข้าคิวนะ อ่า การเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ล่ะ อะไรที่มีประโยชน์บ้าง ผักผลไม้ ลูกอมขนมเนี่ย เป็นอาหารที่เด็กๆชอบแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วประโยชน์ทางคุณค่าทางอาหาร มันก็ไม่สู้ผักผลไม้อยู่แล้ว กินได้ค่ะเด็กๆ แต่ก็ควรกินให้น้อย อย่ากินเยอะ การกินเยอะๆจะทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่ดีด้วย การปลูกผักและรักษาสุขภาพบางบ้านอาจจะมีการปลูกผักโดยที่ไม่ใช้สารเคมี ปลูกผักเอง ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยคอกที่มาจากมูลสัตว์อย่างนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้เรารักษาสุขภาพได้แข็งแรงยิ่งขึ้นอีกนะคะ